เครื่องบานลางใช่ไหมที่นี่
อัดแล้ว
อ๋ออัด
ใช่เครื่องบางลาง
บานลาง
บางลาง
บานลาง
เอ่อบางลางไหมนู่นนู่นบางลาง
บางลาง
อ่า
เขื่อนบางลาง
เขื่อนบางลาง
จังหวัดยะลา แล้วรู้สึกยังไงนี่มาได้เห็นได้
อันนี้มันจริงเหรอ รู้สึก
ได้เห็น
โอเคเลยครั้งแรกมันดีไปหมดทุกอย่างผมพูดง่ายๆต่อให้
อ๋อ
ต่อให้เจออะไรก็แล้วแต่ ที่มันทำให้รู้สึกไม่ดีแต่มันก็รู้สึกดีเพราะมันเป็นเพราะเรามาครั้งแรกเรามาด้วยความที่แบบ ตั้งใจอยากจะมาแล้วก็แบบชอบหมดแหละทุกอย่าง
อืม
ต่อให้น้ำมันหมด เข็นรถยังไงมันก็ยังเป็นอะไรที่สนุกถ้าถ้าเราเราสนุกมันแต่แรก
ไม่
ใจมา
ถ้าเกี่ยวกับสถานที่นี่รู้สึก
ตรงนี้ก็สถานที่รู้สึก รู้สึกว่า
เงียบดี
เงียบดีแล้วก็มันมันไม่ใช่ที่ที่เขา มานอนนั่งเล่นกันแบบเนี้ย แต่เริ่มเรามานอนเล่นกันอยู่ตรงนี้
เหมือนเครื่องที่นู่นที่มันนะเครื่อง ที่ที่ที่ อยากกำเลย บอกเครื่องดีได้หน่อยป่ะดีเขาไปมอเนี่ยกี่อะ
มัน
ดีก็สุระ
อ๋อเครื่อง ราชปาป้า
อ่าราชปาภาโน่คนเยอะตลอดเลย มันมีร้าน จอดด้านล่างนี่มัน เหมือนที่นี่ไม่มีร้านจอดด้านล่างทีมัน มันแค่ข้างบนนี้นิดเดียวนะที่ชม
ถ้าเครื่องไม่เครื่องจะพังเลย
กาเวบก็มาครั้งแรกเหมือนกันนี่
เออดีแล้ว
ไม่ไม่เคยขึ้นนี่ข้างบนนี้
อืม
กูไม่เคยมาตรงนี้ วันนี้ได้มาจนได้
ปกติอยู่ด้านล่าง
ปกติอยู่ด้านล่างนู่นอยู่แพแถวๆนู่นไม่ไม่ไม่เคยขึ้นข้างบนนี้เลยนะ
ไม่รู้ว่ามี
ไม่รู้ว่ามี รู้ว่ามี
รู้ว่ามี
แต่ไม่รู้ว่ามา
มาทางไหน
มาทางไหน
อ่าโอเค
เออ อย่าอย่าเถอะ
นี่ไม่เคยมาไม่เคยไปนั่ง
แพ
เออเคยแหละตอนเด็กมากแต่ถ้าตอนวัยรุ่นยังไม่เคยนะ ถือว่ามาดู sample ก่อนมาตรงนี้ก่อนไว้โอกาสหน้าเผื่อ เผื่อพาน้องๆมา
วันหลังได้มาเองได้นะ
ใช่
เออ เมื่อกี้ก็เลยขับรถ
เลยแล้ว
ขับ ไปเขาแยกเมื่อกี้ หลังจากนี้จะไปไหนกันตอนนี้หลังจากนี้หลังจากนี้
เดี๋ยวไม่เห็นหลังจากนี้เราไม่รู้นี่อันนั้นหัวหน้าทิศ
อ๋อ
ไปไหนอะเล่นน้ำเลย
เล่นน้ำเลยเหรอรู้อยู่แล้วหรือเปล่านี่ถึงถาม หลอกถามหรือเปล่า
ไม่รู้เลยเราทำได้หมดนี่
ไม่รู้เลยเราเราเพิ่งเราก็มาสายสุดแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่แต่เดี๋ยวเล่นน้ำ
มาเตอะ
เล่นที่เล่น อย่าไปเล่นไกลเกินนะเดี๋ยวเราว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวจม
ว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่น้ำนิดเดียวเอง
นะนิดเดียวนะแค่นิดเดียวเล่นเล่นด้วย ถ้าไปเล่นที่ลึกกันหมดเราเล่นคนเดียวที่ตื้นตื้นมันเหงา
ไปมีจะอนุบาล
โอ้โห
เดี๋ยวไปให้พาไปที่เด็กๆเล่นนี่
โอ้จริงเหรอ
อืม
ได้ได้ได้
เวลาก็ผ่านไปเร็วมากๆ ผมกับเพื่อนก็นั่งโม้นั่งคุยอยู่ ไปเรื่อยๆ พูดคุยกันมาเกี่ยวกับ อ่า การท่องเที่ยวครั้งนี้
ไม่มา
ก็
ตอนเช้ายังไม่ทันได้ถ่ายไม่ทันได้
จะรวมไปด้วยการ ใช้ชีวิต อ่า การเดินทางระหว่างทางยังไง
ว่ายังไงเรา
แบบไหนก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
แค่มาเล่า
ถึงแม้จะเป็นคลิปธรรมดา แต่เป็นคลิปที่มีความหมายกับผมมากๆเลย
ตอนตอนเย็น
ปกติแล้วก็ไม่ไม่ค่อยทำแบบ เออ จะมาสัมภาษณ์อะไรแบบนี้
นี่นอน
แต่เป็นครั้งแรกของคลิปนี้ครับผมที่มาสัมภาษณ์ จะเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบ เออ ไม่ได้ตั้งใจแบบไม่ได้นัดอะไรตั้งแต่แรกเลย
เรามา
ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
มาแล้ว